สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับ คือตั้งแต่ที่ผมเนี่ยได้ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเราเนี่ยนะครับก็คือที่บ้านวังพลับบ้านผมนะผมก็พยายามจะพัฒนาโรงเรียนแล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือชุมชนเท่าที่จะเป็นไปได้ทั้ง FC ที่เข้ามาช่วยเหลือกันทั้งเงินจากสนับสนุนนะครับหรือแม้กระทั่งพี่เรืองยศตุ้มเพชรเนี่ยก็เคยมาช่วยในเรื่องของการจัดกีฬาสีการทำเตาเผาขยะ นะก็เลยกลายเป็นว่าในชุมชนตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะเอ็นดูผมมากๆเพราะว่าผมทำจริงและผมก็ช่วยเหลือสังคมแบบจริงๆนะ มีกระทั่งวันหนึ่งผม อยู่ที่โรงเรียนแล้วผมก็กำลังซ้อมกีฬาให้กับเด็กๆนะครับแล้วชาวบ้านก็ถือกับข้าวกับปลามากับ 2-3 คนนะครับ มีคุณตาคุณยายถือมานะพร้อมกับเหล้าป่านิดนึงนะก็มาแบบอาจารย์แม่วันนี้ทำกับข้าวแล้วแบบโอ้นานๆทีเขาจะได้กับข้าวดีๆมานะก็จะมีพวกลาบหมูบ้างลาบดิบก้อยอะไรต่างๆก็แบบอยากให้อาจารย์อ๋อได้กินอยากให้ครูอ๋อได้กินเพราะว่าเขาเอ็นดูเนาะไอ้ผมก็เห็นเขายกมาแล้ว จะไม่กินก็ยังไงอยู่ก็เลยซัดไปซะนะประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมากแล้วก็แบบ ชาวบ้านอุตส่าห์มาให้น้ำใจน้ำใจนะครับปรากฏว่าท้องเสียถึงทุกวันนี้แล้ว <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะอร่อยแล้วก็ดีมากครับแต่บังเอิญไม่เคยกินเนื้อดิบครับ นะไม่เคยกินเนื้อดิบมาก่อนแต่ไอเราแบบอาจแต่อยากเห็นเข้ามาแล้วอยากให้เขามีรอยยิ้มกลับไปก็เลยอ่ะกินกันสักนิดนึงนะครับปรากฏว่าตอนนี้แบบโอ้โห แย่เลยนะครับก็อาจจะแบบไม่ได้ไลฟ์แบบเต็มที่อาจจะไม่ได้ขึ้นวิดีโอแบบเต็มที่ผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาเท่าที่เป็นไปได้เนาะนะครับเดี๋ยววันนี้งานวัตถุมงคลผมจะขึ้นให้ประมาณหนึ่งนะครับคุณผู้ชมจะขึ้นให้ประมาณหนึ่งก็ชุดเนี้ยก็จะขึ้นหมดนี่แหละนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันตรงนี้เนาะแต่บังเอิญว่ามันมีงานเลี่ยม อย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับผมได้ส่ง วัตถุมงคลไปเลี่ยมก็เอาง่ายๆเอาองค์พระนะเอี่ยมไปแล้ว ไม่เหลือนะครับวันนี้ก็เลยในเมื่อองค์พระเอี่ยมไปแล้วก็ขออนุญาตเอาของหลวงปู่เอี่ยมไปหลวงปู่เอี่ยมว่านะหลวงปู่อิ่มไปเลี่ยมกรอบนะฮะแหม่ตบมุกแต่หัวม้วนเลย เอาของหลวงปู่อิ่มเนี่ยไปเลี่ยมกรอบแต่ว่าจะเป็นพญาครุฑบ้างเป็น สิงห์บ้างอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณพี่ธนกฤษนะครับคุณแม่วันนี้คุณพี่ธนกิจเนี่ยสนใจสิงห์เนาะแต่เพิ่งเลี่ยมเสร็จแต่ยังไม่ได้ทักหาพี่เขาเดี๋ยวคุณแม่ทักหาเลยนะครับเดี๋ยวกันให้คุณพี่แค่สักสององค์แล้วกันนะครับสำหรับเนี่ยเนาะนะครับคุณแม่กันให้หน่อยนะครับ นะคือเรื่องเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีสปอนเซอร์อยากจะช่วยเลี่ยมกรอบอยากจะให้โชว์ผลงานให้เขาเดี๋ยวหลังจากที่เขาทำเพจเสร็จเรียบร้อยเขาจะติดต่อมาให้เราช่วยโปรโมทให้สักเล็กน้อย นะผมก็เลยโอเคน้อมรับไว้ตามคำที่คุณผู้ชมบอกนั่นแหละนะก็ได้เอาไปเลี่ยมไปชุดแรกเราเลี่ยมฟรีไปแล้วชุดเนี้ยเขาก็จะเลี่ยมฟรีให้อีกก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับผมก็บอกเขาไม่เป็นไรเกรงใจนะครับเอาเดี๋ยวผมช่วยครึ่งนึงก็ช่วยค่าเลี่ยมไปครึ่งนึงนะแล้วเป็นไงบ้างเดี๋ยวจะขึ้นด้วยความรวดเร็วแล้วกันเนาะนะโอเคไหมครับถ้าชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube ของบ้านมีดครูอ๋อนะครับผมเบอร์โทรตรงนี้นะ 063-130-5304 ครับผมเริ่มกันเลยดีกว่า ในถาดนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเป็นเดี๋ยวผมให้ไปแบบนี้เลยนะ ใครที่ อยากได้แบบนี้นะครับดูนี้ฮะ เนี่ยในชุดเนี้ยแต่เป็นตลับเดิมของเขาเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมเป็นตลับเดิมของเราเขาเลยนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่อิ่มนะครับผมจะเป็นพญาครุฑเนาะรุ่นรวยชนะจนของหลวงปู่อิ่มปัญญาวุฒโธครับวัดทุ่งนาใหม่ นะพญาครุฑ999นะทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่าในประวัติของลังเนี้ยถ้าเกิดว่าใครจะบูชาเนี่ยนะครับจะต้องแบบ ถ้าคนจะมารับไปเนี่ยนะจะต้องเอาไป1ลังใน1ลังเนี่ยจะแถมมีดตัดหวาย1ชุดนะ จะแถมมีดตัดหวาย1ชุดลังนึงก็หลายหมื่นมากๆนะแล้วบังเอิญว่าผมอะไปปิดองค์นี้มานะในราคาที่ค่อนข้างสูงอย่างที่บอกไปแต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมได้ในราคา ที่แบบ กันเองไม่พอเพราะว่าอยากจะได้ทุนคืนเอามาช่วยในเรื่องของการทำร้าน เพราะว่าอะไรทำไมถึงต้องเลี่ยมกรอบพอเลี่ยมกรอบแล้วปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมรู้สึกว่าสะดวก รู้สึกสะดวกนะก็เลยจะปิดได้ง่ายหน่อยผมก็โอเคตามนั้นไม่ใช่ว่าอาจารย์ออกครับแหมอาจารย์เอาไปเลี่ยมกรอบแล้วทำกำไรนะอะไรเงี้ยนะครับ คือมันก็อยากจะได้กำไรอยู่ครับจริงๆนะองค์นึงเนี่ยควรจะจบที่ประมาณ 500-600 นะครับเป็นอย่างต่ำ นะแต่ผมอยากจะได้เอาทุนในส่วนที่ผมเคยลงไปเอามาช่วยเรื่องของการทำร้านเนาะก็เลยแบบเอามาปล่อยราคาที่แตกๆนิดนึงนะครับคุณผู้ชมทีนี้ในส่วนของเหรียญนี้ เดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้แล้วกันเนาะต่อให้เราออกจากซีนเนี่ยก็อาจจะเห็นเนื้อไม่ชัดเพราะฉะนั้นดูในซีนเลยครับเนี่ย โค้ดตัวเลขนะครับ825นะ ด้านหลัง มีการตอกยันเรียบร้อยนะนี่นะครับยันต่างๆชัดเจนเนาะในส่วนของเนื้อขององค์นี้นะครับผมจะเป็น เนื้อกระไหลเงินนะครับจะเป็นกระไหลเงินลงยาด้วยลงยาน้ำเงินกับลงยาแดง แบบนี้นะ นี่แหละครับองค์ที่หนึ่งนะครับเอาไป399อ่ะพอเลยฮะ นะ399องค์ที่หนึ่งนะฮะ ต่อมาองค์ที่สองครับคุณผู้ชมพญาครุฑนะ มีจะคล้ายๆกันเนาะเนี่ยจะเหมือนกันคุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกันนะผมหยิบตัวอย่างให้ดู เนี่ยนะครับ อันนี้ก็399ไปแล้วกันนะครับ ค่ากงค่ากรอบอะไรไม่ได้บวกกำไรเลยนะค่าดำเนินการต่างๆไม่ได้บวกเลยนะ เมื่อสักครู่เป็นกระไหลเงินไปแล้วนะฮะ รอบนี้เอาเนื้อแบบ เข้มขลังนิดนึงนะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ ผมชอบตรงที่อักขระต่างๆเนี่ย ทำออกมาดีไซน์ได้ดูโบราณโบราณมากนะครับเนี่ย ให้ดูเนื้อชัดๆนะครับเนี่ย บังเอิญว่าอยู่ในกรอบด้วยก็อาจจะดูไม่ชัดไปใหญ่นะครับลงยาชัดเจนนะครับ ลงยาแบบนี้นะครับนี่ นะ นี่ ให้ดูครับ ต่อโค้ด58นะครับ ให้ดูนะครับชัดๆเนาะ นะ เนี่ย จริงๆตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนทองแดงรมดำนะครับคุณผู้ชม เนี่ยนะ เหมือนทองแดงรมดำ นะ ใครสนใจก็399นะ พญาครุฑแต่ผมจัดราคาเท่ากันเลยนะครับเนี่ยนะ นี่ก็เป็นครุฑอีกทรงหนึ่งนะครับสีส้มเลยนะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับลงยาส้ม พญาครุฑแบบ อันนี้คือแบบเหมือนไม่ใช่เหรียญนะเนาะเป็นแบบลอยๆองค์ลอยเลยครับพญาครุฑนะครับ นะนี่ของหลวงปู่อิ่มหมดเลยนะครับในถาดนี้ นะพญาครุฑเนี่ย399นะครับหรือจะเอาองค์ท้าวเวสสุวรรณครับแบบนี้ก็ได้399เหมือนกันครับเลี่ยมกรอบ เนี่ยนะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับเป็นเนื้อกระไหลเงิน เลขโค้ดก็แตกต่างกันออกไป นะเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยเมื่อกี้ลงยาน้ำเงินกับลงยาแดงนะรอบนี้ลงยาเขียวนะ เป็นเนื้อกระไหลเงินเช่นกันนะครับไม่ใช่เนื้อเงินแบบร้อยนะคุณผู้ชม ถ้าเนื้อเงินร้อยราคาไม่ใช่เท่านี้นะครับ ด้านหลังลงอักขระเป็นยันคนนะในส่วนขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะ อันนี้399นะครับนี่ องค์ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ก็ หรือจะเอาพระราหูนะครับก็399เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เนี่ยนะ อันนี้เนี่ยเป็นอัปปาก้าซาตินนะครับ นะ ด้านหลังเป็นองค์พระพรหมนะต่อโค้ด72ลงยันมะอาอุด้วยนะครับเนี่ยนะ ลงยันมะอาอุ นะนี่ ด้านบนครับมะอาอุนะครับเป็นองค์ พระพรหมนะครับถือศาสตราวุธครบมือนะ อันนี้น่าจะเป็นอัมปาก้าซาตินนะครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น นี่แหละครับนี่ เป็นราหูอมนะครับเอานี้เอาไว้แก้ดวงที่แบบไม่ดีไม่ดีนะครับ นะแก้ดวงไม่ดีไม่ดีเนี่ยต้ององค์ราหูนะครับมีอยู่2องค์นะครับ399เหมือนกัน นะ หรือจะเอาเป็นเนื้อ ทองทิพย์ก็ได้นะครับอะไรก็399เนาะแต่ชอบตรงที่ด้านหลังทองทิพย์เนี่ยจะเป็นองค์ พระพรหมที่มีการลงยา ก็จะสีสวยไปอีกนิดนึงนะครับดูมีความสง่าราศีนะ เนี่ยพระพรหมเนี่ย เป็นผู้ดลบันดาลโชคชะตานะครับพรหมลิขิตบางที ถ้าเกิดว่าคนที่เดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยก็มาอธิษฐานต่อพระพรหมได้ นะ ก็จะได้สมปรารถนาตามความเชื่อนะครับนะ พระคาถามาอูเนี่ยจะเป็นหัวใจของพระพุทธธรรมสงฆ์เนาะนะมีการลงยาสีแดงด้วยนะครับสำหรับตรงนี้ก็จะสวยนิดนึงนะ เลือกก่อนได้นะครับคุณผู้ชมเลือกดูก่อนได้เอาที่ชอบไปแล้วกันนะครับนะ มีประมาณนี้มีจำนวนจำกัดนะ อันนี้เป็นพระกริ่งนะครับของ หลวงปู่อิ่มนะครับจะเป็นรุ่นเจ้าสัวแสนล้าน นะพระกริ่งรับประกันแท้ให้นะครับผมรับประกันแท้ให้ ดูนิดนึงแล้วกันครับนี่ อยู่ในซองอีกฮะ อยู่ในซองเพราะอยู่ในกรอบแต่ตีกล้องไม่มันเท่าไหร่นะครับเนี่ย นะ จะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ นะ ก็ เนี่ยครับพระกริ่งเนาะพระกริ่ง ของหลวงปู่อิ่มนะครับ นี่ ทีนี้ในส่วนของ องค์ใหญ่อย่างเงี้ยคุณผู้ชม เป็นพญาครุฑนะครับ องค์ใหญ่ อย่างเงี้ย499นะครับ499จะสวยนิดนึงเนาะอันเนี้ยคือสวยมากเลยครับ ลงยานะ นี่ ตอนที่ เห็นเนี่ยนะครับคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นรุ่นรวยแสนล้านเหมือนกันเป็นพญาครุฑองค์ใหญ่เนาะนะครับถ้าเกิดเปิดในรางลุ้นเนี่ย จะลุ้นละประมาณสัก200นะครับหรือประมาณ199ถึง200 บาทนะครับทั่วๆไปนะแต่ว่าถ้าได้องค์นี้นะครับผมจะบูชากันที่ประมาณ700ถึง800 บาทนะครับ นะเพราะว่านี่จะเป็นทรงพญาครุฑหล่อโบราณนะผมได้มา4องค์ เนี่ยนะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยไปลุ้นอะไรกับเขาแล้วครับนะผมปิดด่วนอย่างเดียวเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาไปนั่งลุ้นนะเขา ปิดด่วนอย่างเดียวนะ ปิดด่วนเสร็จปั๊บก็เอามาเลี่ยมใส่กรอบเลยนะ อันนี้499นะครับ499นะหรือจะเป็นองค์ สิงห์เนี่ยคุณผู้ชมมี3เนื้อนะมีทองทิพย์ มีกระไหลเงินครับนะ แล้วมีทองแดงลมดำ นะอันนี้399 399นะครับผมมีอยู่ไม่กี่องค์แล้วเนี่ยนะ ก็ติดต่อคุณแม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมเนาะเอาประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพราะ วันนี้คงจะเต็มร้อยไม่ได้นะครับอ่ะประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆนะครับถ้าใครสนใจอยากจะคุยก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับสอบถามได้ นะ มา ในถาดนี้กันหน่อยดีกว่าครับ ในส่วนของ3เล่มที่ผมได้มานะครับอันนี้จะเป็นของ หลวงพ่อแสวงนะครับรุ่นเสาห้าแข็งที่สุดในรอบปีนี้นะปลุกเสกปี 2567 เสาห้านะครับ ซึ่งในเสาห้าเนี่ยเป็นไปตามปฏิทินไทยนะครับคุณผู้ชม เป็นไปตามปฏิทินไทยแล้วก็มีการจัดสร้างอยู่100เล่มนะรอบนี้ไปปิดมากับ ชาวบ้านนะครับนักสะสมนะ เขาได้มา3เลยนะครับโอ้ซีนเดิมด้วยฮะคุณผู้ชม นะซีนเดิมด้วย นะเขาได้มา3นะครับถามว่าทำไมกล้าปิดครับอาจารย์เอาเข้ามาเพราะใบจองนะเขามีใบจองมานะซึ่งใบจองเป็นชื่อเขาเบอร์โทรเขาที่อยู่เขาก็คงจะให้ไม่ได้นะคุณผู้ชมแต่รับประกันแท้ให้นะรับประกันแท้ให้ แท้ทันยุคครับแล้วก็แท้ที่คุณผู้ชมแบบว่าสบายใจได้เพราะผมรับประกันให้นะฮะ เนี่ยนะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ 1,900 ครับรุ่นเสาห้าหลวงพ่อแสวงนะครับแกะไปเลยดีกว่า ให้จบๆไปนะอันนี้จะเป็น ด้ายสายสิญจน์นะครับในประพิธีที่มีการปลุกเสกนะครับแล้ว เขาตัดมาแบ่งกันปั๊บเนี่ยแล้วเจ้าที่ได้มาก็เลยเอามาพันไว้นะครับนะ บางทีคนที่เข้าถึงเนี่ยก็จะมีโอกาสได้แบบนี้นะครับคุณผู้ชม แกะออกมาเลยแล้วกันเดี๋ยวพันให้ใหม่นะครับ แกะไปเลยนะครับจะได้รู้ว่าใบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับหลวงพ่อแสวงรุ่นนี้ 1,900 เท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเอา tester นะตัดเลย นี่นะครับ ก็ ในส่วนของเล่มนี้คุณผู้ชมถ้าอยากได้ซีลเดิมก็บอกแม่แล้วแม่อยากได้ซีลเดิมนะครับหรือจะเอาเล่มที่แกะแล้วก็ได้นะครับนี่ ผมแกะให้เมื่อสักครู่นี้นะครับฝักไม้นะ ฝักไม้แท้ แหมเงินแปะตังนะใบ5นิ้วนะครับยาวรวมประมาณ9นิ้ว และนี่คืออักขระที่มีการตอกนะคุณผู้ชม นะนี่ มีการตอกโค้ดด้วยนะครับด้านหน้าจะเป็นโค้ดของหลวงพ่อนะเนี่ย ชัดไหมเอ่ยไม่ชัดเดี๋ยวตีกล้องให้อีกครับนะ ตามที่ FC ขอเข้ามานะ จัดให้แล้วกล้องมันทำไมเป็นไงนะอ๋อ พอซูมแล้วกล้องไม่ได้นะต้องใช้กล้องในตี แบบนี้นะครับผม นี่ โค้ดนะครับผมโค้ดนะ นี่ โค้ดหลวงพ่อนะครับนี่ มับเขาให้ ทำไมไม่ชัดเลยผมขออีกรอบนะ ขออีกรอบขออีกรอบ นี่ ชัดๆนะครับนี่ โค้ดหลวงพ่อนะครับ ต่อคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับรุ่นเสาห้านี่จะเป็นคาถาประจำตัวของหลวงพ่อนะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ สายแข็งเลยนะครับคุณผู้ชมลองดูอักขระบนยันนี่ สายแข็งเลยผมได้เคยทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับคุณผู้ชม นะวันนี้อาจจะไม่ได้อธิบายละเอียดนักนะอย่างที่บอกไปครับตอนนี้ ท้องเสียครับไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะหลวงพ่อแสวงวัดโพแคนนะครับนะ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมแคปอันนี้ไว้นิดนึงดีกว่า มับเขาให้นะ อ่ะ ก็ 1,900 ครับคุณผู้ชม ซีลเดิมมี2เล่มครับแกะซีลเล่มนี้1เล่ม นะครับผมแยกไว้เลย ต่อมาครับอันนี้เป็นรายการเทพศาสตรา รายการที่4พอไม่ได้ก็ไม่ได้เลยครับพอได้มาเนี่ยได้มา4เล่มเลยนะเทพศาสตรา เล่มละ 1,900 นะคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ เล่มละ 1,900 อ่ะเดี๋ยวดูอันที่แกะซีลแล้วแล้วกันนี่ นะ ด้ามเนี่ยเป็นด้ามไม้ประดู่แดงนะ ก็เป็น ไม้มงคลที่ใช้ในวัดนะครับแล้วก็เอามาทำเป็น วัตถุมงคลรุ่นนี้ ด้ามจับเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณครับบล็อกหล่อโบราณนะครับเนาะใบมีดละ 2.5 นิ้ว นะรับประกันแท้ให้อันนี้ซองของเขาเลยนะครับ นี่ นะฝากเฟิกต่างๆนี่ขึ้นลายสวยนะครับรุ่นนี้ นะแหมเงินแปะตังนะหรือว่าเงินนิกเกิล ใบมีดดึงออกมามับเข้าให้คุณผู้ชมลองดูฮะ นี่คือ ความเขาเรียกว่า อักขระต่างๆเนี่ยดูแล้วเข้มขลังเนาะนะ สวยงามต่อโคตรพัด100 ปีนะครับมียันนะนะมี เนี่ยคุณผู้ชมมาอาอุด้วย นะต่อโค้ด34นะอีกฝั่งหนึ่ง นี่ ยันสามเหลี่ยมนะครับหรือว่ายันใบพัดนะก็ตามตำราของ เทพศาสตราที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะ นี่นะครับ 1,900 พอคุณผู้ชมนะเอาแค่นั้นแหละ 1,900 พอ เล่มนี้มีอยู่4เล่ม นะ แยกเลยครับเสร็จแล้วแยกเลย อันนี้หน้าขสมพงษ์นะครับปี65เป็นมีดไตรมาสก็มีให้บริการอยู่ ตอนนี้หน้าสมพงษ์มี2เล่มนะครับ ปี1,600นะ1,600นะดำไม้เสาศาลาเก่านะครับ โคดพัด1จุดตอกยันนาคสมพงษ์นะครับหรือว่านาคเกี้ยวคาถาพระเจ้า16พระองค์ครับยันหัวใจธาตุทั้ง4แล้วก็ในส่วนของอีกฝั่งเป็นมงกุฎพุทธเจ้า นะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2565 นะฮะ ก็เล่มนี้จบที่ 1,600 บาทนะครับมีให้บริการอยู่3เล่มนะ3เล่มไป2เล่มดิอันนี้อะไรอ่ะอันนี้จากนารายณ์คุณผู้ชม 1,900 นะ 1,900 นะเพิ่งมาถึงนะ คุณแม่น่าจะทันไม่ทันได้เห็นนะ เพิ่งมาถึงนะครับ จะเป็นยันจักรนารายณ์กระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็หลวงพ่อวัดห้วยด้วนปี65นะฮะด้านบนเป็นยันเถาะนะครับ นี่นะ ก็ครบเครื่องครบองค์กระบวนการนะครับอันนี้นะเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังทีหลังนะวันนี้ขออันนี้โชว์ของกันผมท้องเสียตอนแรกก็กล่าวว่าจะไม่ขึ้นตอนเลยซ้ำไปวันนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้นะ FC รออยู่ นะ1,900นะครับจากนารายณ์ คุณผู้ชม มีดทรงปลาหมอ นะ มีดทรงปลาหมอ ไตรมาส64ยันนะซ่อนหัว นะ เนี่ยนะครับ คือจริงๆเล่มนี้เนี่ยต้องปิดกันประมาณ 3,000 นะครับคุณผู้ชมแต่ว่ารอบนี้เนี่ย คนที่ปล่อยมาเจ้าของเดิมนะครับไม่ต่อสักคำนะไม่ใช่ไม่ต่อดิเขาเปิดราคามาปึ้งคือผม ได้ครับเห็นแล้วราคาดีผมก็ถามเขาราคานี้จริงๆใช่ไหมนะครับ เขาโอเคนะผมก็เอาได้เลยงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยให้กับ FC ที่ราคาถูกลงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมปกติเล่มนี้ต้องมี 3,000 นะครับ นะโค้ดตัวเลข13นะพอดีเจ้าของเดิมร้อนเงินนะครับ รับประกันแท้ให้นะดูจากตัวไหนได้บ้างแท้นี่ครับโค้ดพัด100 ปี นะแล้วก็ในส่วนของการต่ออักขระเนี่ยนะครับผมดูยันเถาะก็ได้นะครับลายมือของช่างเนี่ย จะค่อนข้างชัดเจนยันนะซ่อนหัวนะครับด้านบนจะเป็นโค้ด13ตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นพระคาถา นะของหลวงพ่อเดิมยันพัดนะครับแล้วก็ยัน ที่เป็นของหลวงปู่เทศนะครบครันนะครับเล่มนี้เอาไป 2,500 แล้วกันนะครับแบบด่วนๆนะครับ 2,500แล้วก็ตรงนี้ มีดไซส์ขนาดสาลิกาคุณผู้ชม เอาแบบไวจัดไวจริงไวสุดเลยนะครับ เอาไปเล่มละ999นะครับจากปกติ 1,300 นะครับ นะอย่างที่บอกไปเจ้าของเดิมร้อนเงิน นะปล่อยแบบ ราคาไม่ต่อนะพอดีเขาปล่อยมาหลายชิ้นนะครับเนี่ยนะเขาปล่อยมาหลายชิ้นแล้วเดี๋ยวให้ดูใบครับ ดูใบไปถึงดูใบมีดนะครับไม่ใช่ดูใบที่สหรัฐเอมิเรตส์นะครับ <laughs> นะ ลองดูครับผมนี่ รับประกันแท้ให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยผมสแกนมาอย่างดีนะครับก่อนขึ้นผมก็ดูให้แล้วเช็คละเอียดถี่ถ้วนนะครับรับประกันแท้ไปเลยนะฮะ นี่ โค้ดต่างๆชัดเจนนะครับนะ ด้านหลังเป็นก้นจำปีนะครับรับประกันแท้ บูชาไปสบายใจหายห่วงนะครับคุณใช้คลิปเสียงผมได้เลยเนี่ยนะวิดีโอที่นำเสนอเนี่ยเป็นหลักฐานได้เลยครับเพราะผมรับประกันให้ นะผมตรวจเช็คแล้วนะครับเล่มนี้เนี่ยแท้แน่นอนนะฮะเนี่ยในชุดที่ผมขึ้นมาให้เนี่ยรับประกันแท้ให้แน่นอนนะครับ นะสบายใจหายห่วงได้เลยครับลูกผู้ชายคุยกันครับนะ ลูกผู้ชายคุยกันถ้าเกิดเราเป็นลูกค้าเก่ารู้ใจกันอยู่แล้วนะครับผมบริการเต็มที่แล้วผมก็ไม่เคยที่จะแบบ เขาเรียกว่า จะมีการหมกเม็ดนะครับกำไรเท่าไหร่อะไรยังไงผมพูดได้นะครับนะ อย่างเล่มเล็กๆเนี่ยคุณผู้ชม รอบนี้ได้มาเนี่ย ถือว่าราคาดีนะครับมาปล่อยแล้วกำไรได้ประมาณสัก80-100 บาทเลยนะ เนี่ยก็โอเคนะครับปล่อยหมดนี่ก็ยังได้หลายตังค์อยู่นะครับ นี่หลวงพ่อพัฒน์นะครับ เสมาเต็มใบเกล็ดกระดี่เดิมนะครับด้ามสีดำเป็นด้าม ไม้เสาศาลาเก่านะครับ เนี่ยนะ เป็นปี65กับปี66นะครับคุณผู้ชมที่อยู่ในถาดนี้เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนะครับชุดสาลิกานี่นะครับผม999ครับผม นะฮะ999นะฟรีค่าจัดส่งด้วยผมวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับนะแยกไว้เลย แล้วก็ ในส่วนของมีดน้ำท่วมนะครับอันนี้จะเป็นด้ามฝักกระดูกนะครับหล่อขึ้นมาเนาะเป็นใบเหล็กน้ำพี นะจากทองแสนขันนะครับรับประกันแท้ให้เช่นกันนะครับอันนี้เป็นพิธีปลุกเสกโดยเจ้าอาวาสวัดน้ำพีคนปัจจุบันเป็นผู้ปลุกเสกนะครับใบจะมีการผสมเหล็กน้ำพีเข้าไปฝักและด้ามเนี่ยจะเป็น กระดูกสัตว์นะครับและด้ามโดยจะเป็นด้ามจำปีเนาะใบมีด 2.5 นิ้วนะครับบูชาที่600 บาทนะครับผมใครสนใจ ชุดมีดช่วยน้ำท่วมตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้นะครับฟรีค่าจัดส่งนะครับอันนี้นะ600 บาท นะยังพอเหลืออยู่บ้างนะครับจำนวนก็เยอะอยู่ประมาณนึงนะฮะแล้วก็ตัว 25,000 ยังอยู่นะครับคุณผู้ชม อันนี้ 25,000 ยังอยู่นะแต่ก็ไม่ได้รีบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ไปยังไงผมกะว่าจะเอาขึ้นที่ร้านนะครับเนี่ยนะ เป็นหลวงพ่อพัฒน์รุ่นศาลาแตกครับปี61นะครับ นี่ ปี61นะครับ 25,000 ก็แพงหน่อยนะจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าปล่อยไปทางจีนเนี่ยนะครับผมก็คือเรียบร้อยเลยนะครับไปแน่นอนนะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยอยากจะปล่อยนะแต่ว่าปล่อยจีนรอบเนี้ยราคาจะไม่ดีเท่า ไม่เท่ากับ ของที่เป็นด้ามงาฝักงานะครับ จะไม่เท่า ถ้าปล่อยจีนรอบนี้เนี่ยราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้ 25,000 เนาะนะฮะเขาไม่ได้รู้คุณค่ากับเรานะครับคุณผู้ชมเขาบางทีเขาดูแค่ความเก่าเก่าก็เอาแล้ว หรือบางทีเขาดูที่ด้ามงาฝักงาไหมถ้าด้ามงาฝักงาเขาก็เอาแล้วนะครับแต่อันนี้เป็นด้ามไม้ฝักไม้แต่ว่ามีสตอรี่นะแล้วผมก็ได้มาแพง นะเพราะว่าวันนั้นที่ต้องการได้คือคุณจะต้องเดินเข้าไปที่ศาลาแล้วก็ไปรับเองนะจำนวนการสร้างแค่199เล่มทั้งหมด นะไม้เนี่ยมีการสร้างแค่100เล่มและอีกไม้หนึ่งที่เป็นไม้เต็งเนี่ยนะครับผมจะมีการสร้างแค่99เล่มนะครับนี่คือความหายากเพราะฉะนั้นจำนวนการสร้างขนาดนี้แล้วเป็นรุ่นที่พิเศษนะฮะในปี61ด้วย ยากที่จะหาได้นะครับแล้วผมมีให้แล้วนะครับเล่มนี้นะแล้วก็จะอยู่กับผมไปอีกนะฮะ โดยที่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ไม่ได้รีบนะเพราะส่วนตัวก็ชอบอยู่ด้วยเหมือนกัน ไอ้ก็ชอบอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ เล่มถัดมา อันนี้จะเป็นเล่ม 4,000 นะ มหาบารมีปุญญกาโมครับมาเรื่อยๆแล้วตอนแรกมา4เล่มตอนนี้เหลือที่ผมเล่มเดียวแล้ว นะครับไปอยู่กับผู้มีบุญนะที่บูชาไปแล้วนะครับดวงชะตาต้องกัน นะครับอันนี้เป็นมีดครูนะที่สามารถเอาขึ้นพานครูได้นะครับเพราะว่ายันต่างๆเป็นยันของหลวงปู่เทศยันหลวงพ่อเดิมนะ เนี่ยอัคราครูบาอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะครับก็เล่มนี้จะเป็นมหาบารมีนะครับเล่ม 4,000 บาทนะครับตอนนี้ยันนะซ่อนหัวอะไรต่างๆเนี่ยคือเป็นอักขระของครูบาอาจารย์นะ ยันนะซ่อนหัวในของหลวงพ่อเดิมนะครับ นะ แล้วก็ ถ้าเบาๆหน่อยก็จะมีด้ามไม้ขนุนนะครับไม้ขนุนอันนี้เบาหน่อย นี่ 1,600นะครับจะเป็นยันน่องสิงหรือว่าแข้งสิงนะคุณผู้ชม นะ อันนี้เอาไว้ต้านสิ่งที่มองไม่เห็นนะ สิ่งอวมงคลทั้งหลายสิ่งที่มองไม่เห็นครับยันแข้งสิงนี่คือสิ่งที่สยบเลยนะครับ นะปี 2566 นะครับมีดหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน นะ อันนี้ก็ 1,600 บาทนะ ครับแล้วก็ เล่ม นี้อะไรนะผมดูก่อน อันนี้ติดจองฮะติดจอง นะแล้วก็อีก2เล่มอันนี้จะเป็นสายเขาอ้อของใหม่นะครับคุณผู้ชม900อันนี้900นะครับยันพยัคฆ์เป็นการเลเซอร์ใบนะครับเป็นสายของวัดป่าเนาะนะสายเขาอ้อ นะ บูชาที่900 บาทนะครับอันนี้นะ ก็เอาไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะครับเล่มนี้นะ เดี๋ยวโซนหนึ่งก็กำไรเดี๋ยวเอาไปทำบุญด้วยนะสองเล่มนี้ไปทำบุญกับทางวัดด้วยนะครับนะ อ่ะ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมก็วันนี้เรียกได้ว่ารีวิวแบบขึ้นอย่างเดียวนะขึ้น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  <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ พบกันอีกทีนะครับเดี๋ยวรอชุดใหญ่ไฟกระพริบมาถึงก่อนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าได้สนใจ 063-130-5304 นะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปพักก่อนนะครับ ท้องเสียครับวันนี้ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับขอเฮงๆรวยๆครับ